คือตอนนี้มันเหมือนหนังมันทำเงินมากขึ้นเรื่อยๆทุกภาคนะต่อไปถ้ามันสามารถรวมดาวได้มากขึ้นหรือใช้ประโยชน์จากความเป็นนานาชาติของมันได้ดีโอ้โห
อเวนเจอร์เหรอ
คิดว่าใคร
อเวนเจอร์
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะ เอเวนเจอร์ยังไม่นานาชาติตอนนี้เลยเนี่ย
วันนี้ก็จะมีรีวิว Detective Chinatown สาม ครับ แก๊งม่วนป่วนโตเกียว
คือภาคนี้พอเป็นภาคที่สามเนี่ยจริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันเป็นตอนต่อจากภาคสองทันที ก็คือหลังจากเกิดเรื่องในภาคสองเนี่ย มีคดีฆาตกรรม แล้วก็มีฆาตกรคนหนึ่งโผล่มาที่ใช้ฉายาว่าคิวคือรู้ตัวแล้วว่าคิวเป็นใคร แต่ก็ด้วยความที่ไม่มีหลักฐานมัดตัวบางอย่างเนี่ยก็เลยต้องปล่อยให้คิวลอยนวลไป แล้วก็เหมือนกับทิ้งท้ายเดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกแน่นอนแล้วก็เกิดคดีขึ้นใหม่ที่โตเกียวแล้วก็มีสายจากเพื่อนนักสืบคนหนึ่งที่ทำคดีร่วมกันในภาคสองน่ะบอกว่ามาช่วยทำคดีหน่อยที่นี่มีเหตุการณ์ที่น่าสงสัยเกิดขึ้นที่หาทางออกไม่ได้ ก็เลยเป็นเรื่อง ให้คู่หูน้าหลานคู่นี้เนี่ยต้องเดินทางมาที่โตเกียวให้ได้เมื่อมาถึงก็รู้ว่าคดีฆาตกรรมเนี่ยเป็นคดีฆ่าทรัพย์ปริศนาที่เจ้าพ่อมาเฟียไทยที่อยู่ในโตเกียวเนี่ยโดนเจ้าพ่อมาเฟียญี่ปุ่นฆ่าตายในห้องปิดตายซึ่งครั้งนี้ที่ไปเนี่ยสองน้าหลานเนี่ยก็คือได้รับว่าจ้างจากมาเฟียญี่ปุ่นที่ที่เขาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้เขาเลยต้องการหานักสืบเนี่ยมาช่วยไขคดีนี้ก่อนที่เขาจะขึ้นศาลให้ได้ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องป่วนๆที่สองน้าหลานเนี่ยต้องทำคดีให้สำเร็จก่อนที่การพิพากษาของคดีนี้จะเกิดขึ้น
ความพิเศษของภาคนี้มันก็ add เข้าไปด้วยการที่ ความเป็นนักสืบเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ชาติเดียว มันเป็นการ mix อะมันมีนักสืบชาติอื่นๆจากไทยก็มี เป็นนักสืบจากโตเกียวญี่ปุ่นก็มีอะไรเงี้ย มีเป็นนักสืบหลายที่หลายเชื้อชาติ
มีการรวมทีมกันจริงๆไอ้เนี่ยมันก็ set up ตั้งแต่ภาคสองแล้วเราคือจากภาคแรกเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะเล่าเรื่องแค่ น้าหลานคู่นี้เท่านั้นแหละที่มาทำคดีนะแต่พอภาคสองเนี่ยมันก็ set up เหมือนเป็นสมาคมนักสืบเหมือนกับว่าเป็น community ของคนที่ชอบงานนักสืบเนี่ยมารวมตัวกันแล้วมาแข่งขันกันว่าใครจะจัดอันดับอยู่อันดับไหนแล้วตัวพระเอกเนี่ยก็คือติดอยู่อันดับสองซึ่งในภาคสองเนี่ยพระเอกเนี่ยแพ้แค่คิวคนเดียวซึ่งตอนนั้นคิวยังอยู่ในฐานะที่เป็นยังเหมือนเป็นหนึ่งในนักสืบที่เข้ามาร่วมไขคดีด้วยก่อนที่จะผันตัวเป็นตัวร้ายอย่างเต็มตัวและนักสืบในสิบอันดับแรกเนี่ยทุกคนก็คือพยายามจะหาวิธีการเอาชนะกันเพื่อที่จะ ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งซึ่งตัวละครหลายตัวคือดึงมาจากภาคสองในภาคสองนี่ยังไม่พูดถึงจาพนมว่าเหมือนจาพนมเนี่ยยังไม่ติดหนึ่งในสิบคือทุกคนก็คือจะ set up มาตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วก็โยนมาภาคนี้ก็คือพอมีปัญหาพอมีความเป็นตัวร้ายชัดเจนขึ้นมีองค์กรมากขึ้นก็เลยดึงทีมเนี่ยกลับมา เพื่อจะสู้กับองค์กรฝ่ายร้ายให้ได้
อ่ะ ดูมาแล้วรู้สึกไง
พอดูเนี่ยค่อนข้างงงแล้วก็ มันคืออะไรวะ มันเร็วมาก จนกระทั่งตามเรื่องไม่ค่อยทัน มันเป็นการล้อเลียนตัวเองหรือเปล่า คือมันล้อเลียนบอกว่า กูจีนคืองานก๊อปไง มาแล้วนะเจ้าหนูโคนัน
ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูหนึ่งกับสองสำหรับผมไม่มีปัญหาเท่าไหร่ไม่ได้เป็นปัญหาในการดูภาคสามขนาดนั้น ผมด้วยความที่เป็นแฟนหนังสืบสวนสอบสวนของฮอลลีวูดมาทรงสไตล์นักสืบถึงมึงจะมีเชอร์ล็อกโฮมมึงจะมีนักสืบกัวโรมึงจะมียอดนักสืบกี่คนก็ตาม ซี เอส ไอ อะไรก็ตามอ่ะเราจะจำภาพจำของนักสืบฮอลลีวูดได้ญี่ปุ่นนี่ทั้งการ์ตูนทั้งหนังเต็มไปหมดอ่ะ แต่ก็ยังตกใจว่าเออจีนมันก็ทำมาดนักสืบของมันออกมาไม่เลวแฮะ มีความขี้เล่นของมันแบบว่าแอคชั่นแบบคนจีนอ่ะเฮ้ยแล้วมันสนุกเว้ยมันตลกมันใช้ได้มันไม่ได้ดูขัดหูขัดตามันดูมีที่ยืนที่ดี ในมุมมองของความเป็นหนังนักสืบเออมันมีพื้นที่ให้นักสืบหน้าใหม่ ขึ้นมาในวงการแบบหนังภาพยนตร์นักสืบสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยรู้สึกว่า character ของ Detective Chinatown อ่ะมัน set up character มาดีทรงแบบนี้อาจจะไม่ชินอาจจะไปดูฮอลลีวูดเยอะ มานักสืบที่เราคุ้นตาหรือว่าดูการ์ตูนญี่ปุ่นเคนอิจินู่นนี่นั่นมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนแบบนี้อันเนี้ยรู้สึกว่ามันมีที่ทางของมันสมแล้วถ้าคนจีนจะฮือฮาแล้วก็ภูมิใจกับความเป็นนักสืบของคนจีนผมว่ามันก็ไม่แย่นะเรื่องเนี้ย ถือว่าใช้ได้ว่ะทำดี หนังเรื่องนี้ค่อนข้างมี visual เยอะการสืบสวนจะเล่นกับ visual ให้เราเห็นภาพว่าเออเป็น ซี จี ตึ๊ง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 โอ้โหตื่นตาตื่นใจอ่ะทำให้เห็นว่าความคิดของพระเอกมันซับซ้อนแบบไหนอ่ะ เออมันทำดีเว้ยยังกับไอรอนแมน
มันก็สร้างความแตกต่างแล้วกัน เพราะว่าหนังนักสืบมันก็มีหลายแบบนะ อย่างที่เราเคยชินกับหนังฮอลลีวูดหนังยุโรปอะไรเงี้ย หลายๆครั้งมันก็คล้ายๆเดิมอ่ะ แต่ว่าโอเคมีความแตกต่างเรื่องของบุคลิก เรื่องของความสามารถของนักสืบของแต่ละคนอะไรเงี้ย อย่าง Detective Chinatown เนี่ยเขาก็เลยสร้าง บุคลิกแบบใหม่ อาจจะอ้างอิงถึง บุคลิกแบบเดิม แต่คือเป็นการหยิบมาล้อเลียนหรือหยิบมา ยกย่องในหนังของเขาเองอะไรเงี้ย ซึ่งก็มองว่ามันเป็นการ สร้างสรรค์ที่แปลกแล้วกัน ถ้าพูดถึงว่าหนังนักสืบอ่ะ มันต้องมีความจริงจัง มีการสืบสวนเหมือนจะซีเรียสใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือพลิกขวามือไปเลยว่าหนังตลก ซึ่งมันก็เหมือนเป็นตลกร้ายในตัวนะ ซึ่งก็มองว่ามันเป็นการสร้างสรรค์ที่ดีที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงหนังแนวสืบสวนสอบสวนให้มีแบบอื่นบ้าง ที่ไม่ใช่จริงจังอย่างเดียว ที่ไม่ใช่ซีเรียสอย่างเดียว ไม่ว่าเราจะดู Knives Out หรือ อ่า Murder on Orient Express หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
กำลังว่าจะพูดถึง Knives Out ว่าเออเราก็ลืมบุคลิก Knives Out ไปเลยเพราะว่าอย่างที่บอกอะ บุคลิกแบบหนังฮอลลีวูด Knives Out ที่ Daniel Craig เป็นถึงแม้มันจะมีบุคลิกเฉพาะตัวนะ
จริงๆมันก็เหมือนล้อเลียนนั่นแหละ เพราะว่าอย่างที่เห็นในหนังอ่ะ ทั้งนักสืบโปโล ทั้งในอ่าเดนิเอล เครก หรือแม้แต่เชอร์ล็อกโฮมเองอ่ะ การเป็นนักสืบมันจะมีบุคลิกแปลกๆไอ้คนที่อัจฉริยะ มันจะเพี้ยนไงเรื่องนี้มันก็ทำให้ชัดเจนขึ้นเอามาล้อซะเลยอะไรเงี้ยซึ่งความเป็นอัจฉริยะไม่ได้ลดลงอ่าในตัวนักสืบแบบความเก่งกาจไม่ได้ลงคดีลึกลับยังไม่ได้ลดลง
อืม
ความน่ากลัวของคดีก็ยังมีอยู่เต็มแต่ว่าพฤติกรรมของตัวละครมากกว่าที่มัน react กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคดีอ่ะสิ่งที่ตัวละครตอบสนองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยมันกลายเป็นมีทั้งมุกตลกมีทั้งมุกจริงจังอะไรเงี้ยซึ่งก็มองว่า นี่แหละคือความแตกต่างที่มันทำให้หนังเรื่องนี้มันดังตั้งแต่ภาคแรกกันนะคู่หูคู่ต่างอ่ะคนนึงเก่งคนนึงไม่รู้เรื่องเลยแต่ไอคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็มีไอเดียบางอย่างที่พูดขึ้นมาแล้วทำให้อีกคนคิดได้หรือคอยเสริมแบบมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อแล้วมันก็กลายเป็นไปสะกิดให้เกิดคำตอบได้อย่างที่ชอบใช้ในนักสืบอะถ้าตัดความเหตุผลไปหมดทุกอย่างอะ
เออเออ
สิ่งที่เหลืออยู่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยนี่มันก็เหมือนเอามุกนี้มาล้อเลียนไงว่าเออ การที่คุณถ้าคิดตามระบบทุกอย่างแล้วมันยังใช้ไม่ได้อะคุณก็ต้องมีคนอีกแบบหนึ่งที่คิดต่างทุกวิถีทางอะ
อ่ะพูดถึงจาบ้างดีกว่า
ชอบนะชอบเลยคือ นึกถึงเจสันสเตแฮมในหนังเรื่อง Spy อ่ะ เพราะว่านาราดักบูที่มีภาพจำว่าซีเรียสมากๆอ่ะแล้วก็แปลงร่างเป็นแบบหลุดโลกแบบว่า <laughs> เพี้ยนหนักไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งถือว่าขโมยซีนนะแล้วหนังก็ใช้ประโยชน์เขาได้เต็มที่นะไม่ใช่แบบว่าเอามาฉากสองฉากแล้วหายไปเขาเป็นตัวละครสำคัญนะ
อืม
อันนี้ความน่าสนใจคือ เราคิดว่าพี่จาเขาแย่งซีนได้เยอะมากเนี่ย มันเป็นความตั้งใจหรือว่ามันเป็น ความที่ ที่มันออกมาเอง หรือว่าพี่จาเขาเล่นได้ดี
บทด้วยไหม
บอกว่าเรื่องนี้พี่จาเด่นมากเรื่องเราเข้าข้างพี่จาป่ะว่าเขาแย่งซีนในการพลิกบทบาทเรื่องนี้ได้ดีมาก
ก็น่าน่าจะอยู่ที่บทนะเพราะว่า
บท ให้มาแต่งชุดมารุโกะขนาดนั้น
เออ ใช่ <laughs> เซนเซย่านี่ drop เลยนะ
เออ
ชุดทองชุดทองนี่ drop เลยนะ คือ ยังมองว่าเขาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะกับการเปลี่ยนภาพลักษณ์จาพนมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นตัวทำเงินแล้วนะในหลายๆประเทศนะทั้งในในยุโรปเองหรือในจีนเนี่ย การมีชื่อเขานี่คือเป็นเรื่องดีนะ
อืม
คือบ้านเราด้วยรวมถึงบ้านเราด้วยที่เออคนที่อยากเห็นจาพนมอะไรเงี้ยฝรั่งเขาก็เรียกได้ว่าชื่อจาพนมติดตลาดแล้วระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เขาจะเอามาดึง ดึงคนดูดึงเงินเข้าไปเนี่ยแต่มองว่าเขาใช้ประโยชน์ได้ดีด้วยจาพนมก็เล่นได้ดีด้วยดีมากๆด้วยที่จะขโมยซีนได้แบบเต็มๆอะไรเงี้ยซึ่งไม่ต้องพูดถึง การแบบตั้งใจขโมยซีนอย่างที่บอกแต่งชุดตลกตลกหรือพฤติกรรมอะไรก็ตามเนี่ยแต่ด้วยบท ตัวบทเลยอ่ะที่ให้เขาเป็นตัวละครสำคัญคือเป็นหนึ่งในสี่ตัวละครหลักอ่ะในเนื้อเรื่องอ่ะในการดำเนินเรื่องเลยด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยซึ่งก็มองว่าเออนี่คือบทบทเด่นบทหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวประกอบไม่ใช่ดารารับเชิญอ่ะแต่เขาเป็นตัวละครหลักของเรื่องแล้วหนังก็ใช้ประโยชน์เขาเต็มที่ทั้งความเป็นนักแสดงตลกก็มาเต็มความเป็นนักแสดงแอ็คชั่นก็ใช้เต็มเหนียว
อืม
อย่างที่บอกว่ามันอยู่กับเนื้อเรื่องที่ลงตัวมันดูไม่ยัดเยียดเกินไปอ่ะเออมันก็โอเคเขาเป็นดาราดังเขาเป็นคนดังเอามาสิมาขายหนัง แต่มันก็ไม่ถึงขนาดยัดเยียดขนาดที่แบบมาทำไมอะไรเงี้ยมากกว่าเออ
อืม
เพราะว่าครั้งแรกเราคิดว่าเขาจะตัดตัวละครนะไอ้จาพนมทิ้งแต่เอายังยังมาให้ซีนตอนท้ายอีกก็เลยเอา เขาให้เกียรติหรือเปล่าในความที่บอกว่าโอเคยังรักษาสภาพของของความใหญ่ของจักรวาลขึ้นน่ะว่าภาคที่หนึ่งมาไทย ภาคที่สองไป สหรัฐอเมริกาละ ภาคที่สามมาญี่ปุ่น ก็เลยผสมทั้งสามชาติเลยแม่งหาเงินแม่งสามชาติดีกว่าหาเงินไทยด้วยหาเงินญี่ปุ่นด้วยหาเงินจีนด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นสหประชาชาตินักสืบสามประเทศเนี้ย ร่วมกัน challenge แข่งกันในครั้งนี้
ถ้าถ้าทำอย่างนั้นมันก็เป็นแผนการที่ดีนะถ้ามองกันจริงๆตอนภาคแรกนะมันก็ไม่ได้ดังมากนะหนังมันก็แบบว่าเหมือนฟลุกเหมือนกันนะคือหนังเรื่องนี้มันตามรอย Lost in Thailand มาด้วย Lost in Thailand คือหนังดังมาก
อืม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 
ที่ทำให้คนจีนแบบว่าแห่เข้ามาที่เมืองไทยใช่ไหมหนังเรื่องนี้ก็เหมือนทำตามกระแส เมืองไทยดังใช่ไหมเดี๋ยวกูไปถ่ายหนังเมืองไทย Detective Chinatown เกิดขึ้นแต่พอว่ามันค่อยๆดังก็ดังขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืม
กลายเป็นหนังทำเงินที่แบบเป็นสมบัติล้ำค่าของบริษัททำหนังในภาคสองเนี่ยเขาก็ต้องขยายฐานแฟนการไปอเมริกาคืออะไรคือ element ของความเป็นนานาชาติเพิ่มขึ้นมาแล้ว การที่ต้องมีท้องเรื่องที่เกิดขึ้นในยุโรปในอเมริกาเนี่ยคือเป็นการขยายตลาดเขาแล้วล่ะ คือถ้าคุณจะหาความเป็นนานาชาติต้องการลูกค้านานาชาติคุณก็ต้องทำหนังตัวเองให้อินเตอร์ขึ้นด้วย location ด้วยนักแสดง ระดับเอเชียครองละจีนไทยญี่ปุ่นเกาหลี ไปแล้วมาครบแล้วต่อไปก็ต้องนะฮ่องกงโผล่มาแล้ว อ่า
อืม
แล้วก็ยุโรปเดี๋ยวต้องไปดูอีกว่าใครจะมาร่วมทีมอีกเพราะทีมนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็น่าสนใจว่า สี่ห้าคือตอนนี้มันเหมือนหนังมันทำเงินมากขึ้นเรื่อยๆทุกภาคนะต่อไปถ้ามันสามารถรวมดาวได้มากขึ้นหรือใช้ประโยชน์จากความเป็นนานาชาติของมันได้ดี โอ้โห
อเวนเจอร์เหรอ
คิดว่าใคร
อเวนเจอร์
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะ เอเวนเจอร์ยังไม่นานาชาติตอนนี้เลยเนี่ย
พี่จาพลิกบทบาทจากนักแสดงแอ็คชั่นต้องมาเล่นนักแสดงตลกในการเล่นครั้งนี้ เราเรารู้สึกประทับใจกับพี่จาที่เล่นในครั้งนี้ว่าทุกคนคิดว่าไงบ้าง
อย่างเรื่องอื่นแม้แต่ในหนังจีนหลายๆครั้งที่ดูก็รู้สึกว่า รู้สึกว่ายังไม่มีอันไหนจี๊ดๆเท่าแบบว่า พลิกบทบาทมีมุมมองใหม่ให้เล่นอ่ะอันนี้มันเป็น comedy ตลกตลกเหมือนแบบเอาผู้ชายถึกๆมาแต่งมารุโกะอะไรเงี้ยมันก็เออมันก็รั่วๆดีเว้ยอะไรเงี้ยมาใช้กำลังงี้มันไม่ให้เลยว่ะแต่ก็โอเคก็สนุกอ่ะมันเป็นตัวหลักเลยอ่ะของเรื่องเนี้ยมันสนุกดีรู้สึกว่า เออชอบอ่ะชอบชอบชอบอย่างน้อยมีจาพนมไม่ได้เอาไปไม่ได้ไปขายแค่ชื่อไง ไม่ได้ไปแปะว่าเออ Tony Jaa เล่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีอะไรให้เขาเล่นอีก
อืม คือเรารู้ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะหนังหลายๆเรื่องนะคือเราเห็นว่าเขาสามารถเล่นตลกได้แต่ไม่เคยมีใครคิดจะใช้เขาในฐานะการแสดงตลกแบบเต็มที่อ่ะเพราะว่าอย่างที่เอามาล้อเลียนกันอ่ะโผล่ไปในบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมอะไรเงี้ยก็เหมือนล้อเลียนตัวเองอ่ะแต่คือ
อืม
ด้วยฐานความคิดของคนดูระดับหนึ่งที่จาพนมสร้างชื่อมา เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพจาพนมตลกขนาดนี้เหมือนที่เราไม่คิดว่าเจสันสเตแฮมจะตลกได้ขนาดนั้นในหนังเรื่องสปายอะไรเงี้ยการแค่เปลี่ยนภาพลักษณ์เนี้ยมันก็ดึงดูดแล้วอะและยิ่งพอเขาทำได้ดีในฐานะ การแสดงที่มันออกมาจากตัวเขามันก็ยิ่งส่งเสริมว่าโอ้โห ฮาว่ะทั้งล้อภาพลักษณ์ตัวเองทั้งเนื้อเรื่องที่ส่งเสริมมันไม่ใช่ตลกคำพูดหรือตลกล้อเลียนที่คนไทยเข้าใจอย่างเดียวไงแต่ตลกมันเป็นภาพสากลตลกเจ็บตัวตลกล้อเลียนอะไรพวกนี้ตลกการแต่งกายซึ่งเรื่องราวพวกนี้ชาติไหนดูก็ตลกไม่ใช่แค่คนไทยดูจาพนมทำตัวต้องๆแล้วตลก แต่ทุกชาติขำความเป็น
อืม
comedy ของเนื้อเรื่อง
ถ้าถามว่าเป็นสไตล์จีนว่าเป็นตลกจีนสไตล์มันต้องเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นลายเส้นหรือว่ามันเป็นมาตั้งแต่ภาคหนึ่งหรือว่ามันเป็นลายเส้นของหนังเรื่องนี้
คือจริงๆหนังตลกสไตล์นี้ที่มันเป็น action comedy อ่ะ มันก็เกิดขึ้นในยุคแปดสิบนะในจีนนะในฮ่องกงนะมันคือสไตล์เฉินหลง ก่อนหน้านั้นตลกของจีนเราไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าอาจจะน้อยหรือเราไม่ได้ดู เพราะว่าหนังจีนที่เรารู้จักก็คือหนังจีนกำลังภายในนะตั้งแต่ยุคเจ็ดสิบ หกสิบชอบาเทอร์หรือหนังบรูซลีเนี่ยไม่มีตลกเราเพิ่งมาจะรู้จักหนังตลกก็คือสไตล์เฉินหลงหนังตลกจีนนะที่ไม่ใช่โจวซิงฉือนะ อ่าโจวซิงฉือก็คือเกิดขึ้นมาทีหลังอีกยุคเก้าสิบละอะไรประมาณนี้แปดสิบตอนปลายเก้าสิบเงี้ยซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยความเป็น
อืม อืม
action comedy นะก็คือเฉินหลง
เฉินหลงเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยซัดกันแบบด้วยพละกำลังใช่ไหมแต่เฉินหลงเนี่ย step เขาที่เขา add เข้าไปคือ ต่อยแล้วต้องทำเป็นเจ็บมือปักโอ้
ใช่ใช่
ต้องมีต้องมีการทำให้ตัวเองเจ็บเพื่อให้คนขำอะไรเงี้ยมันจะมีเออมันจะมันจะเป็นสไตล์อย่างนี้
คือ ตัวเฉินหลงอ่ะเขารู้ว่าสมัยนั้นนะหลังจากบรูซลีตายนะทุกคนก็จะบอกว่าตามหาบรูซลีคนที่สอง ซึ่งในตัวเฉินหลงเองเขาก็รู้ว่าไม่มีใครทดแทนบรูซลีได้ด้วยความที่เขานับถือบรูซลีขนาดนั้นน่ะ แล้วก็บุคลิกของบรูซลีอ่ะเลียนแบบไม่ได้คุณเลียนแบบคุณก็ได้เป็นแค่บรูซลี number two แต่เฉินหลงคิดว่าผมไม่อยากเป็นบรูซลี number two ไงผมอยากเป็นเฉินหลง number one ไงเขาเลยคิดใหม่หาวิธีนำเสนอเรื่องราวแอคชั่นใหม่ที่มันต่างจากบรูซลีบรูซลีต่อยด้วยความมั่นใจตัวเองไม่เจ็บแข็งแรงมากต่อยคนอื่นต้องตาย
อืม อืม
แต่เฉินหลงไม่ใช่เฉินหลงคือคนธรรมดาคนที่ nobody ต่อยก็
อ่า
ยังไม่ได้เก่งมากถึงขนาดบรูซลีมันไม่ใช่ไม่ใช่เทพเจ้าต่อยแล้วตัวเองก็ต้องเจ็บด้วยเป็นเรื่องธรรมดาของการต่อสู้ก็เลยเกิดบุคลิกแบบเฉินหลงขึ้นมาในโลกภาพยนตร์ การ add ความเป็น comedy เข้าไปในหนังแอคชั่นก็เลยเกิดขึ้น แล้วก็สไตล์เฉินหลงก็เกิดขึ้นทันทีทุกคนก็เลียนแบบกันอีกมหาศาล จนกระถึงยุคหนึ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลง ความ realistic เข้ามาก็กลายเป็นหนัง หนังแอคชั่นต่อสู้ยุค เก้าสิบ ที่เป็น ร่วมสมัยหรือทันสมัยขึ้นแล้ว comedy ความเป็น comedy ก็ชัดเจนแยกไปเป็นหนังโจวซิงฉือที่ตลกอย่างเดียวเลยใส่กันไม่ยั้งอะไรเงี้ยตลกเจ็บตัวตลก
ตลกสกปรกมีหมด
สาร สารพัดแบบจะตลกแล้วอ่ะนะ
เออ
แล้วพอยุค สองพัน มันก็เปลี่ยน action comedy ก็เริ่ม drop เพราะเฉินหลงก็แบบว่าซ้ำซากนิดนึงอะไรเงี้ยก็เป็นยุคของ ยิปมัน
อื
<laughs> อะไรเงี้ยมันก็เกิดการเปลี่ยนไปเรื่อยๆการต่อสู้ยุคใหม่เข้ามาการต่อสู้แบบจริงจังก็กลับมาเหมือนยุคเจ็ดสิบอีกครั้งอะไรเงี้ยซึ่งก็อย่างที่บอกมันก็วนไปแต่หนังเรื่องนี้ถ้ามองว่าความเป็น
ม
comedy ของหนังเรื่องนี้มันก็คือ action comedy ก็ผสมหลายอย่างนะมันก็จะบอกว่าเหมือนเฉินหลงทีเดียวก็ไม่ใช่แต่เหมือนโจวซิงฉือทีเดียวก็ไม่ใช่ไม่เหมือนเอาสอง
อืม
gen นี้มารวมกันอ่ะเอาสองแบบนี้มาปนเปกันอ่ะ มันเอามาใช้ตั้งแต่ภาคแรกได้ดีแล้วมันก็สืบทอดธรรมเนียมของตัวเองอะนะมันก็บอกไม่ได้ว่ามันเหมือนใครหรือเปล่าแต่ว่าอย่างภาคแรกเนี่ย ความเป็นนักสืบอย่างที่คุยกันว่าความเป็นนักสืบว่าชัดเจน มีความเข้มข้นระดับหนึ่งแล้วกันการสืบจริงจัง อ่าส่วน action comedy ก็ปล่อยให้หน้าที่ของของน้าก็คือปล่อยมุกปล่อยแอคชั่นบางอย่างที่เขามีความสามารถก็ใช้ประโยชน์จากการเป็นคู่หูนี่แหละเป็นคู่ต่างนี่แหละคนหนึ่งฉลาดล้ำแต่ไม่ได้เก่งการต่อสู้อีกคนหนึ่งไม่ฉลาด การต่อสู้ได้อะไรเงี้ยก็ผสมผสานกันเป็นคู่หูคู่ต่างผสมมาเรื่อยๆภาคนี้ก็คือลดบทบาทของของน้าลงความเป็นแอคชั่นของน้าลดลงเพราะมีจาพนมแล้วไง
อืม
เออมันก็มาเสริมกันจาพนมก็อยู่ในฐานะ action comedy เหมือนกันแอคชั่นเขาก็เดือดนะ การต่อสู้เขาก็เด็ดนะอย่างที่เรารู้จักจาพนมก็เป็นจาพนมแล้วก็ใส่ความเป็น comedy เข้าไปส่วนน้าเขาเนี่ยตัวละครของของน้าเนี่ยก็ยังใช้อยู่ในฐานะเดิมก็คือ action comedy เหมือนกันเสริมเข้าไปมากกว่าเสริมเข้าไปเรื่อยๆ
อ่ะ ให้คะแนน
มองว่าหนังดูสนุก แต่อันนี้เห็นต่างจากบิ๊กนิดนึงนะเพราะว่าเรามองว่าถ้าไม่ดูภาคสองเนี่ยงงนะ คือโอเคคดีคดีใหม่
อ่า
คดีไม่ได้เชื่อมโยงกัน คดีก็คือ set up ใหม่เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่อยู่แล้วแต่ว่าตัวละครนี่สิที่มันเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกัน
เออมันจะมีมันจะ มันจะมีตัวละครบางตัวที่เอ้ยกูไม่เคยเห็นหน้าแต่มันไม่ได้เล่านะมันไม่ได้เล่า background อะไร
ใช่
คือถ้าคนเคยดูจากภาคสองภาคหนึ่งภาคสองอะไรเงี้ยคุณจะ get ไปเลยแต่บางตัวยอมรับว่าโอเคอืมอีนี่ใครเนี่ย
มันไม่ใช่แค่โยงไปถึงภาคสองนะโยงไปถึงภาคหนึ่งด้วยซ้ำมันก็เลยต้องมองว่าถ้าจะดูให้ครบรสจริงๆก็ต้องดูหนึ่งสองสามให้ครบ
อืมอืมอืม
แล้วก็อาจจะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งแต่ว่ายังมองว่า หนังเนี่ยมัน ความสนุกความเจ๋งความชัดเจนของมันลดลงนะ จากภาคแรกนะลดลงเรื่อยๆนะ หนึ่งสองสามในความรู้สึกเรานะไม่ได้ต่างคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าภาคแรกมันลงตัวที่สุดการผสมผสาน action comedy กับเรื่องราวสืบสวนสอบสวนที่จริงจังอะภาคแรกผสมได้ดีภาคสองเนี่ย เริ่มหลุดและเริ่มมีการ set up มากเกินไปที่หวังผลที่จะเป็นภาคต่อมากเกินไปทำให้คดีน่าสนใจแต่การสืบสวนธรรมดาไม่ได้ใช้ประโยชน์จากความลึกลับหรือ เอ่อความสามารถอย่างที่เราเคยเห็นว่าตัวละครเคยทำได้ในภาคแรกมันใช้ได้น้อยภาคสองก็เลย drop ลง ส่วนภาคสามเนี่ยด้วยความที่มันพยายามจะ blow เนื้อเรื่องให้มันใหญ่ขึ้นระดับนานาชาติเนี่ยมันเลยดูแบบ เล่นเกินไปความความซีเรียสจริงจังลดลงไปอีก
อืม
จากภาคหนึ่งและภาคสองการวางโครงเรื่องเหมือนแทบจะเป็นการ์ตูนแล้วอะการ์ตูนมากเกินไปมันทำให้ความซีเรียสจริงจังที่ถ้าคนที่เคยชอบการผสมผสานที่ลงตัวในภาคแรกก็อาจจะรู้สึกว่าภาคนี้ไม่ work อีกส่วนหนึ่ง ถึงแม้ว่าคุณจะได้ดูภาคหนึ่งภาคสองมา แต่การให้ข้อมูลที่รวดเร็วมากอ่ะ
อืมอืมอืม พูดก็เร็ว วิเคราะห์ก็เร็ว เร็วมาก visual นี่คือแบบ visual พอยิ่งเป็น special effect ที่แบบโอ้โหสุดยอดอลังการ ไอรอนแมนเงี้ยมันโอ้โหมันเร็วไปหมด กูไม่ทันจริงๆว่ะ
ใช่อันนี้คือมองว่าเป็นข้อเสียเลยนะคือหนังสืบสวนสอบสวนอ่ะการให้ข้อมูลหรือการทิ้งอะไรบางอย่างไว้อ่ะคือต้องให้คนดูคิดตามได้หน่อยหนึ่งอ่ะ ว่าว่ามันพูดถึงอะไรอยู่หรือไขอะไรออกหรือ เอ๊ะอะอ๋อกับอะไรสักอย่างเนี้ยแต่ตัวหนังมันเร็วมากการให้ข้อมูลแต่ละอย่างมันเร็วมาก บางช่วงทันบางช่วงไม่ทันต้องบอกอย่างนี้เลย แล้วก็มันก็เลยทำให้การปะติดปะต่อในเรื่องบางทีมันรู้สึกว่าอ่ะโอเคกูขอปล่อยผ่านไปก่อน เดี๋ยวค่อยปะติดปะต่อทีหลังโอเคหนังไม่ได้ซับซ้อนถึงขนาดที่ว่าคุณไม่เข้าใจตรงนั้นและตรงนี้จะแย่ลงหรือ เขาไม่เข้าใจตามด้วยแต่ว่ามันก็ขาดอรรถรสกับการที่แบบเออเราพยายามตามในเรื่องอยู่เราอยากจะคิดก่อนหนังได้สักหน่อยนึงอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้คิดไม่ออกเพราะความซับซ้อนนะคิดไม่ออกเพราะฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> อะไรเงี้ย
<laughs>
ถือว่าเป็นจุดอ่อนนิดนึงแล้วกันที่ทำให้อรรถรสบางอย่างมันขาดหายไปแต่ก็ยังรู้สึกว่าหนังดูสนุกแอ็คชั่นก็โอเค ถือว่าดูเพลินดูเพลินมาก ให้ที่แปดคะแนนครับ
แปดคะแนน
ความรู้สึกเหมือนกันคือ เร็วมากตามไม่ทัน ถ้ามันขยี้เรื่องการ ไขคดีอะไรบางอย่างโดยการเล่นช้าๆแล้วให้เราอินกับเรื่องราวที่มันสอบสวนเจอที่มันแคร็กเจอฆาตกรคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงอ่ะ ก็เลยว่า ให้อยู่ที่ เจ็ดคะแนนแต่หนังดูลื่นนะดูสนุกนะ
อืม
โอเค
โอเคเจ็ดคะแนน เอ่อสำหรับผมเนี่ยผมผมก็คิดว่ามันน่าจะรั่ว ก็เลยเปิดรับความรั่วของมันเต็มๆ เพราะว่าคิดว่าน่าจะรั่วพอสมควร แล้วมันก็รั่วจริงๆด้วย แต่นั่นแหละคือเสน่ห์อาจจะเป็นเสน่ห์ของมันก็ได้ที่คนอาจจะชอบ มันก็ดีน่าดีใจที่เขามีนักสืบเป็นของตัวเอง นักสืบแห่งชาติเป็นของตัวเองสักทีอะไรเงี้ย แต่ที่เสียดายเสียดายแบบ เออ มันเสียดายจริงๆ คือ เนื้อเรื่องตอนสุดท้ายผมรู้สึกมันเข้มข้นดี ผมว่าแกนหลักของไอ้หนังหนังสืบสวนสอบสวน คดีฆาตกรรมอะไรพวกเนี้ย คอหลักมันคือให้เห็นความพิสดารหรือความถูกทำร้ายของจิตใจมนุษย์ ซึ่งพอมันติดฟอร์มเล่นที่มันเกินเบอร์เกินไป จนผมหลุดโฟกัสจากคดีไปแล้ว ยิ่งสืบก็ยิ่งค้นลึกเข้าไปในจิตใจของมนุษย์ที่มันไม่ปกติ ฆาตกรที่มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้หลุดโฟกัสยิ่งสืบยิ่งออกทะเลไปเลยไม่ได้อยู่กับคดีผมเลยรู้สึกว่าพอตอนสุดท้าย message มันดีนะตอนสุดท้ายอ่ะก็เลยเสียดายว่าหนังมันติดเล่นมาเยอะหน่อยแต่ก็นั่นแหละผมให้ห้าคะแนนครับ ไม่รู้สิคือพูดมาทั้งหมดอ่ะเหมือนจะชมว่าเออมันดีใช่ในส่วนที่ดีมันก็มีแต่ส่วนที่ควรที่จะได้เนื้อได้น้ำมันจริงๆเนี่ย มันไม่ได้จริงๆอ่ะไอความเป็นหนังนักสืบของมันอ่ะมันไม่ได้เลยผมแบบเสียดายมากเพราะว่าเออถ้าเกิดมันเข้มข้นขึ้นกว่านี้มันจริงจังขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงมันจะดีมาก
อืม ตรงนี้แหละที่มองว่าเป็นจุดอ่อนนะเพราะว่าภาคแรกไม่ขนาดนี้นะ ภาคแรกเนี่ยมันยังโฟกัสอยู่ที่คดีนะทุกเหตุการณ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคดีหลัก เออมันไม่ได้หลุดขนาดนี้ไงแต่ภาคเนี้ยภาคสามหรือภาคสองก็แล้วแต่ เรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องของหนังอ่ะการสืบแต่ละจุดแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นการ set up เพื่อที่จะเจอเรื่องที่เรื่องอื่นมากกว่าความเป็นการสืบคดีหลักของเรื่องมันหายไป
อืม
มันโดน drop ไปตรงกลางๆนะแต่ว่าเออมันก็เหมือนว่าต้องมองภาพรวมว่าทั้งสามภาคเนี่ยตอนนี้มันเหมือนเชื่อมโยงอะไรบางอย่างอยู่แค่นั้นเอง
อืมซีรีส์รวมเนี่ยคะแนน Doc หนังเนี่ยออกมาแล้วอยู่ที่ หกจุดหก คะแนน Detective Chinatown เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วมันจบแบบนี้มันต้องวางตัวเพื่อที่จะไปต่ออะไรอีกใหญ่โตมากมายคาดว่าต่อต่อไปเราจะได้เห็นอะไรที่แฟนตาซีกว่านี้ขึ้นไปอีกแต่ก็นั่นแหละนี่ก็เป็นความเห็นที่เรามีต่อ Detective Chinatown
แบบนี้ดีแล้วหมายถึงว่าต่างคนต่างแชร์ไอเดียกันนะว่ามันรู้สึกยังไงกันหนังเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คะแนนเฉลี่ยออกมาโอเค
อืม
ชอบบางคนชอบบางคนไม่ชอบ
อืมเอออันเนี้ยพูดครับอันนี้ดีคือถ้าเรื่องเนี้ยใครรับได้และใครไม่มีปัญหากับเรื่องความตลกเกินเบอร์คุณก็อาจจะ ไปกับมันได้แต่ถ้าคุณไม่ชอบอะไรที่มันรั่วเกินไปอ่ะคุณอาจจะเกลียดมันก็เลยก็ได้ก็ก็
ใช่ใช่
ไปพิจารณาดูแล้วกันก็ นี่ก็เป็นคะแนนจาก Doc หนัง หกจุดหก ไม่มากไม่น้อยเกินไปสำหรับหนังแอ็คชั่น comedy ถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันทั้งสองช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ใครอยากให้ทำคลิปอะไรด้วยไม่ใช่คุยกันแค่เรื่องหนังอยากให้ทำคลิปอะไรก็มาบอกกันได้ในคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะ มีคลิปที่มากกว่ารีวิวอะออกมาเยอะๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะเป็นคลิปอะไรก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรไว้ก็ได้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังของเราอัพคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ